ครับหนึ่งสองสามครับ
ครับพี่ครับก็ถ้าถ้าทีมทรูแบงค็อกไปแข่งที่ไหนใช่ไหม รถคันนี้ก็จะไป
ไปด้วยครับไปทุกแห่งที่ เราไปแข่งนะครับแล้วก็อีเวนต์สำคัญสำคัญนะครับที่ทางเราได้วางแผนเอาไว้ทั้งปีนี้นะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับก็จะได้สัมผัส รถ mobile shop ของเรานะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับก็ขอให้ ทุกคนนะครับลองมา ดูซิว่า mobile shop ของ True Bangkok United นะครับว่าหน้าตายังไงแล้วมี merchandising ขายอะไรบ้างนะครับ
ประมาณได้ไหมครับพี่ประมาณแบบ คัน
รถรถคันนี้นะครับคร่าวๆนะครับประมาณสิบล้านนะครับ ที่ที่เรามีงบประมาณนะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
โลกเลือกสีฟ้าแต่ก็อยากได้สีนี้
เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของท่านอื่นกันบ้าง คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าด้านในนะก็จะมีบรรดาเสื้อนะคะแขวนให้เลือกซื้อกันเป็นสัดส่วน เสื้อแขน สามชุดที่เป็นการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เสื้อโปโล มา จะมีแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเขาต้องการเสื้อ
มีนะครับมีแฟนๆหลายคนก็เข้ามาถามว่าเอ้ย เอาเสื้อของสโมสรได้ไหมอยากได้เก็บของเสื้อก็มีไม่ว่า
ファジアーノっぽいやつこれちょっと一番ファジアーノ近い。
เพราะว่า ผมต้องยอมรับว่า เสื้อเราไม่มีขายแพร่หลายมากนะ
ทางกรรมการเจดี
พูดไทยไหมคะ
อาจจะไม่ได้มากนะครับเขาใช้งานแต่ว่า วันนี้เราเป็นรายละเอียดนะครับตอนนี้คน รอมาซื้อของกันมากมาย เยอะๆ